ค่ะ ตอนนี้แพรวพราวก็อยู่ที่อ่าวัดวัดโคกร้างนะคะ ที่อำเภอศรีสมเด็จอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมื้อนี้อ่าร่วมด้วยช่วยกันกับอ่าผู้จัดการยุ้ยนะคะแล้วก็แพรวพราวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะอ่าแล้วก็ทีมงานแฟนคลับนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ทีมงานของแพรวพราวแสงทองนะคะวันนี้ก็ได้อ่ารับบริจาคจากพี่น้องนะคะได้ได้เงินมาสองหมื่นกว่าบาทเนาะอ่าเงินส่วนหนึ่งก็ซื้อพวกข้าวของอ่าเครื่องเครื่องใช้พวกสิ่งที่จำเป็นนะคะที่เพิ่นขาดแคลนนะคะมาช่วยมาช่วยเหลือเพิ่นแล้วก็เป็นเงินสดส่วนหนึ่งนะคะอ่ะผู้ใหญ่บ้านเอาใส่เท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะในนี้เราก็สิใส่ซองอันนี้คือต่างหากที่เหลือจากซื้อของเพราะว่าบางอย่างเราก็บ่จักสิซื้อหยังเดี๋ยวให้เพิ่น
จัดการ
อ่าจัดการเองอ่าแล้วก็ใครที่อ่าอยากร่วมอ่าบริจาค
ทำบุญด้วย
สมทบทุนอันนี้คือเป็นเงินเข้ากองทุนแม่นบ่คะคุณแม่ค่ะอันนี้คุณแม่บอกว่าเป็นเงินร่วมเข้ากองทุนกลางเนาะค่ะเนาะอันนี้คือคุณแม่เลาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านที่อ่าวัดโคกร้างแห่งนี้นะคะอ่าเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะนี่เลยนะคะเห็นบ่อืมตอนนี้คุณแม่ว่านั่งเป็นสักกันเนาะ
กองทุน เข้าโดยตรงเลย
ตอนนี้ล่ะในตัวแทนอ่าบ้านรวมน้ำใจนะคะดิฉันเป็นผู้ป่วยที่นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่ต้องขอขอบคุณน้องๆทีมงาน
แพรวพราว
แพรวพราวนะคะเพิ่นไม่เคยมานะคะผู้จัดการยุ้ยเพิ่นเพิ่งมาครั้งแรกและมาวันแรก
ผู้จัดการยุ้ยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
คือปลาบปลื้มมากในตัวดิฉันที่เป็นผู้ป่วยเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ต้องขอยินดีน้อมรับอ่าไม่ว่าจะเป็นแขกทุกท่านที่ไม่เคยมาหรือมาถ้าท่านมาถึงที่นี่ฉันต้องกราบขอบคุณเป็นพระคุณอย่างสูงและขอบคุณมากอ่าตอนนี้คือเราต้องการความช่วยเหลือมากเพราะว่าช่วงฝนตกเมื่อกี้ตกหนักมากนะคะทีนี้เอ่อศาลาเราก็พังตรงบ้านมันก็เสียหายต้องการขอเป็นถ้าผู้ใจบุญอยากร่วมบริจาคเป็นพวกสังกะสีตะปูเป็นพวกไม้หรือเป็นปัจจัยเพราะดิฉันต้องการทำศาลาใหม่แล้วก็
ค่ะ
ช่วยเหลืออ่าบ้านที่มันปรักหักพังใหม่
ตอนนี้คือขาดแคลนที่สุดคือคือสิ่งนี้แม่นบ่คะ
ค่ะสิ่งนี้ค่ะ
อืม
คือตอนนี้มันมันน้อยเราก็ยังทำอะไรไม่ได้แม่ต้องรวบรวมก่อนไงถ้ามันสั้นมันมันก็จะเร็วเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เราต้องให้ช่างข้างนอกเข้ามาทำไงเราทำเองไม่ได้
ว่าง่ายคือว่าเพิ่นขาดแคลนเรื่องอ่าที่อยู่อาศัยมันมันมันหักมันพังเบิดแล้วตอนนี้นะคะผู้ใดอ่าอยากร่วมนะคะบ่ว่าสิเป็นอ่าพวกไม้พวกตะปูพวกอ่าสังกะสีอิหยังต่างต่างพวกปูนพวกอิฐอิหยังต่างต่างนะคะพี่น้องขาอันนี้ก็ก็ช่วยเหลือกันหรือว่าผู้ใดอยากอ่าร่วมทีมมาคือจั่งพวกหนูร่วมบางทีบางทีเราคนเดียวเราก็บ่อาจสามารถที่จะเฮ็ดได้แต่ว่าเนี่ยคือเราร่วมจากผู้มีจิตศรัทธาผู้มีใจบุญนะคะรวมกันมานะคะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ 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 ค่ะเป็นพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
อืม
ค่ะ
ถือว่าช่วยเหลือกันนะคะต้นนั้นเป็นอ่าอันนั้นอิหยังคะคุณแม่เป็น
ค่ะ อ่าไอ้นี่เป็นอัฐิของเพื่อนๆที่ล่วงลับไปแล้วพ่อแม่สิเฮ็ดบุญทุกวันที่
อื
สิบเจ็ด
ม
เมษายนนะคะ
ทุกวันที่สิบเจ็ดเมษายน
จะทำบุญหาหลวงปู่และเพื่อนๆที่รับล่วงลับไปแล้วทุกทำบุญทุกปี แม่สิเลี้ยงข้าวเพลไง
อืม ค่ะ
แม่สิเป็นแม่งานเอง
อันล้อรถเด้ค่ะว่าหยังนี่
รอรถสมัยแต่ก่อนเอาไว้เผาพวกแม่นั่นแหละ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ทำ
แม่ก็บอกเป็นตาย้านเนาะแม่บอกพวกแม่นั่นล่ะว่าซั่น
เอาเรื่องจริงนะนี่ อันนี้เรื่องจริงแต่ก่อนมันไม่มีเมรุไงเขาใช้ยางเผาไง
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีเมรุแล้วก็ไม่ได้ใช้ยางไงเออ
อืมโอ้ยพี่น้องแม่เลาก็บอกเป็นตาอยากหัวตั้งแต่สิโตนเนาะเผาพวกแม่ล่ะว่าซั่น
ค่ะแต่ก่อนเป็นเรื่องจริงแต่ก่อนมันไม่มีเมรุเราใช้ยางไงก็แม่แม่อยู่นี่สิบห้าปีเนาะแต่ก่อนรุ่นสิบกว่าปีก็มีแต่เผายางเลย
อืม อืม อืมแม่อยู่นี่สิบห้าปีแล้วจนเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ผู้ใหญ่บ้าน
เออ
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านอืมอันนี้ก็อยู่นำกันจักคนค่ะคุณแม่คะมื้อนี้
ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดคนตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้เหลือยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดคน
ค่ะแต่ก่อนสามแปดเสียไปนำไปเฮ็ดงานนำแหน่บางคนถือไอ้ถ้าทำผิดกฎระเบียบปึ๊บให้เขาก็ไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกก่อน
อื
ทุกอยู่นี่เราต้องมีกฎมีระเบียบไงถ้าไม่งั้นเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ม ก็ส่ำกันนั่นล่ะกับพวกหนูกับทีมงานหมอลำผู้อยู่องค์กรใดทุกทุกองค์กรค่ะพี่น้องต้องมีกฎมีระเบียบในการอยู่ร่วมกันนะคะถ้าผู้ใดผิดกฎก็ตามนั้นเนาะแม่เนาะเออ
ถูกต้อง ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือนี่แหละเดี๋ยวเราไปมอบของแม่มีหยังสิเว้าอีกบ่แม่สิโปรโมตอีกบ่
ค่ะ สุดท้ายต้องขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณอันดับแรกต้องขอบคุณคณะแพรวพราวใช่ไหมที่มาทำบุญกับพวกดิฉันในวันนี้แล้วขอบคุณแขกที่เคยมาทุกครั้งในปัจจุบันจนอนาคตจนถึงปัจจุบันในเวลานี้ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญทุกคนโชคดีนะคะมันจะได้ไม่บังของเพิ่นไงเออนั่งข้างหน้าตรงนั้นล่ะอุเธอมาข้างหลังนี่เลยลูกมากันแม่ข้างหลังสิ
ไปผู้ใดอายุหลายกว่าหมู่
ค่ะค่ะ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวมอบอ่า
โอ้ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะคะ
หนึ่งหมื่นเท่าไหร่ต่อคะคุณ
หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพัน
แม่แม่ยุ้ย
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้นะค
เข้าไปค่ะ
ขอบคุณมากนะคะยินดีมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ะ สิบเจ็ดเมษายนเป็นเฮ็ดบุญซุปี
ทุกปีลงน้ำให้แม่น้ำแน่
อื มค่ะนี่เขาเป็นทีมงานเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้า โอ้
ร้องเพลงให้ฟัง
อันลูกสาวแม่บอกว่าฮ้องเพลงให้ฟังแหน่ว่าซั่น
วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดพฤศจิกา
อันนี้ลงนามเขาเจ้าก็ผู้ใดมาแหน่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดตามเป็นระบบระเบียบส่ำก็ส่ำหมู่บ้านส่ำครอบครัวหนึ่งนะคะเบิ่งจ้าเบิ่งรอบรอบอืม เป็นวัดนะคะ เพิ่นมาอาศัยอยู่วัดนะคะพี่น้อง อ่า นี่คือ อ่า กลุ่มคนที่เป็น อ่า ป่วยเป็นโรค เอช ไอ วี นะคะ ก็คือบางที่ อ่า บางที่บางคน ครอบครัวบ่ยอมรับ สังคมบ่ยอมรับ จะพ่อแม่พี่น้องบ่ยอมรับจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เร่ร่อนบ่มีหม้องอยู่ หมู่พวกบ่ยอมรับจั่งซี้ เพิ่นก็ได้มาอาศัยอยู่จั่งซี้นะคะ แต่ว่านี่บางคนเพิ่นก็อยู่มาหลายปีแรงจั่งซี้นะ ก็ ก็ได้มาตั้งหลักปักฐานอยู่นี่เลย แล้วก็ได้มาเป็นอยู่เป็นครอบครัวจั่งซี้หั้นนะพี่น้อง คือ คือว่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ อ่า ไม่ ไม่อยากให้มี อ่า อิหยังที่บ่ดีเกี่ยวกับชีวิตเจ้าของ หรือว่าผู้ใดว่าอยากเป็นโรคเป็นภัย ไผอยากเป็นดอกพี่น้องเนาะว่าบ่ แต่ว่าในเมื่อมัน มันเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นแล้ว อืม แต่เพิ่นก็ เพิ่นก็บอกก็สอน เพิ่นก็แนะนำอยู่สำหรับคนที่อยู่ภายนอกจั่งซี้นะพี่น้อง คือเราอย่าไปแก้ตอนที่มันสายเกินไป คือจั่งเพิ่นนี่เพิ่นว่า เออ เพิ่นก็มาแก้ตอนที่มันสายเกินไป อันใดที่ ที่มันอันนี้เพิ่นก็บอกก็สอน อืม ก็เห็นใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าจั่งใด ชีวิตคน คนเรา เออ มนุษย์คือกัน เราก็ช่วยเหลือกัน ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจสามารถที่จะช่วยคนอื่นได้ สามารถที่จะแบ่งปันคนอื่นได้ เราก็ เราก็แบ่งปันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮ็ดแนวอื่นบางทีก็เบิดหลายกว่านั้น เอาไปเฮ็ดแนวที่มันไร้สาระ มันก็บ่เกิดประโยชน์ อันนี้ก็คือว่าร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อนมนุษย์ อ่า ร่วมโลกด้วยกันนะคะ ช่วยเหลือเพิ่น หม้องอยู่หม้องเซาหม้องหยังเพิ่นก็ อืม อยู่ในวัดป่า ก็ร่มรื่นอยู่พี่น้อง ต้นไม้หลาย เอาแต่ว่าหม้องใส่อัฐิอั่น เพิ่นน่ะมีอันเดียว มีธาตุ มีธาตุเดียว แต่ว่าเพิ่นใช้รวมกันเลย เผาก็คือเอาเข้าหม้องเดียวเลย
แม่ซอยกันเลี้ยงมานี่สิบห้าปี แม่อยู่นี่สิบห้าปีเลย จนเป็นพยาบาลอยู่ และทีนี้ช่วงที่มันไม่มีแขกคุณเราก็บอกกับคุณใจบุญว่าบ้านเรือนเรามันพัง พังราคาอะไรมันพังฝนมันตกแห้งเนาะแม่ก็เลยของงบจากคุณใจบุญแม่ นะการฉุกเฉินอีกแม่จะเอาหมายเลขบัญชีแม่คือบัญชีตัวนี้เราใช้เป็นบัญชีกองทุนสำหรับ เสียค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยและบัญชีกองกลางคันฉุกเฉินนี่แม่เอาบัญชีแม่ไอ้สาเหตุที่ว่าให้นี่คือ ฉันไปเบิกมาเดี๋ยวนี้ใช้เดี๋ยวนี้ ถ้าตัวนี้เดือนหนึ่งฉันก็ไปเบิกครั้ง ถึงเวลาไปเสียค่าไฟแล้วก็ไปเบิก
อืม
อันนี้แหละคือปัจจัยหลักของ
อืม
จอกอเสือ
ก็สิลาคุณแม่เมียซั้นตั่วบัดทีนี้ ไปห้องอัดต่อ
ก็สิไปห้องอัดไปใส่เสียงไปเฮ็ดเพลงต่อ
ค่ะ
มาแบบฟ้าวๆกลับละค่ะ
ไปเด้อค่ะคุณแม่เด้อ ดีแม่สุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวสิมายามใหม่
เดี๋ยวสิมาเยี่ยมมายามใหม่อยู่ค่ะ
เดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังโดนๆ
อันมื้อนี้มาแบบฟ้าวๆเพราะว่าเพิ่นสิไปใส่เสียงต่อ
เดินทางอีกขึ้นเครื่องอีก มัน
มื้อแลงก็ไปกรุงเทพอีก
มาแรงกรุงเทพ
สาธุ
สิได้ขึ้นเครื่องไปกรุงเทพ
สาธุ สาธุค่ะ ไปเด้อค่ะคุณแม่อ่า
ขอให้โชคดี <coughs> ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้คิดถึงใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาวันนี้เราไร้เสียงแหบ
เออ <laughs> ล่ำหลายปานหมอลำ
ค่ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนหลับให้ได้เงินล้านนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกคนที่มาวันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณเป็นพระคุณอย่างยิ่ง
ค่ะสาธุไปแม่เดี๋ยวสิมายามใหม่อยู่ดอกอ่ะหนู
ค่ะ